มังกรปีนี้ไม่ธรรมดา เทพเจ้าแห่งสงครามเป็นมหาอุด หมอช้างเตือนแรงเฝ้าระวังตรุษจีนนี้ให้ดี จะเห็นได้ค่ะว่าตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาเนี่ย ต่อเนื่องมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในโลกนะคะ ทั้งสถานการณ์บ้านเมืองนะคะ แล้วก็เรื่องของภัยพิบัติต่างๆล้วนมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นเรื่องสำคัญสำคัญ เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นมากมายค่ะ โดยนักพยากรณ์ชื่อดังอย่างหมอช้างทศพรศรีตุลาค่ะ ถึงกับออกปากเลยค่ะว่า ปีมังกรปีนี้ไม่ธรรมดาค่ะ อีกทั้งช่วงตรุษจีนที่จะถึงนี้นะคะ ดาวอังคารซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามค่ะ ได้เป็นตำแหน่งมหาอุด แล้วเดือนกุมภาพันธ์นี้เองค่ะราหูก็ยังส่งผลรุนแรงอีกด้วย โดยหมอช้างค่ะก็ได้ออกมาวิเคราะห์ให้ฟังค่ะในรายการแฉ ซึ่งเนื้อหาค่ะระบุว่าวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ดาวอังคารย้ายราศีเป็นมหาอุดในโหราศาสตร์ แล้วดาวอังคารเองนะคะก็เป็นตัวแทนของเลขสาม ซึ่งเลขสามเนี่ยนะคะในศาสตร์ของตัวเลขเองเป็นเลขที่น่ากลัวค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นดาวแห่งความรุนแรงอุบัติเหตุแล้วก็เรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ ซึ่งในอาทิตย์หน้านี้นะคะก็คือวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ ดาวอังคารจะย้ายราศีแล้วก็เป็นมหาอุดอีกด้วยนะคะ ซึ่งมหาอุดในที่นี้นะคะก็แปลว่าจะสว่างไสวที่สุดในทั้ง สิบสอง ราศีเลย สมัยก่อนเนี่ยหมอช้างบอกว่าขงเบ้งเนี่ยเวลาดูดาวนะว่าจะมีการสู้รบมีสงครามอะไรต่างๆก็ดูจากดาวอังคารนี่แหละค่ะ ซึ่งหมอช้างเตือนค่ะว่าดาวอังคารเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามและความขัดแย้งในสังคมนี้ รวมไปถึงจะก่อให้เกิดภัยธรรมชาติที่รุนแรงในช่วง เจ็ด วันนี้ ก็คือ เจ็ด วันก่อนและหลังวันที่ ห้า กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ นับดูแล้วนะคะก็คือตอนนี้ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยค่ะ ยาวไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะซึ่งแต่ละราศีค่ะคุณผู้ชมก็จะมีผลกระทบ มีปัจจัยที่กระทบแตกต่างกันไปนะคะ โดยเฉพาะชาวราศีเมษนะคะ แต่ว่าเนื่องจากชาวราศีเมษค่ะ ดาวประจำตัวเขาเป็นเลขสาม ดาวอังคารนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข่าวดีซะมากกว่าค่ะ ดังนั้นการที่ดาวอังคารเนี่ยส่องแสงสว่างมากขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีพลังในด้านของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินของชาวราศีเมษค่ะหมอช้างบอกว่าจะสามารถหาเงินได้หลายช่องทางมากขึ้น หรือแม้กระทั่งจังหวะในเรื่องของการมีโชคลาภอย่างไม่คาดฝันด้วยนะคะ และชาวราศีเมษเนี่ยบางท่านก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการพบเจอความรักได้ในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้ด้วยค่ะ จากนั้นหมอช้างก็พูดถึงราศีอื่นๆนะคะ ต้องบอกว่าพูดครบทั้ง สิบสอง ราศีเลยค่ะ แต่ว่าเราตัดออกมาส่วนหนึ่งนะคะ ผลกระทบที่ต้องเจอนะคะ แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหานะคะ หมอช้างก็บอกเอาไว้ทุกๆราศีค่ะ อาทิเช่นค่ะ ราศีพฤษภนะคะ หมอช้างบอกว่าอาจจะหมุนเงินไม่ทัน แต่ว่าก็ยังพอมีโชคลาภมีความสำเร็จจากการเดินทางไกลเป็นต้นค่ะ อีกราศีหนึ่งค่ะที่ได้รับผลกระทบไม่แพ้กับราศีเมษนะคะ นั่นก็คือราศีมังกรนั่นเองค่ะ เนื่องจากดาวอังคารนั้นมาสถิตอยู่ที่ราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ซึ่งดาวประจำตัวของชาวมังกรก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวสองดวงนี้นะคะ ทั้งอังคารและศุกร์เนี่ยถือว่าเป็นคู่มิตรกันค่ะ ทำให้มันมีตัวแปรที่ทำให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขแล้วก็เกิดเรื่องดีๆขึ้น หมอช้างบอกว่ามังกรเนี่ยเป็นอีกราศีหนึ่งเลยนะ ที่ความรักดีที่สุด มีเสน่ห์ที่สุด แล้วก็มีโอกาสจะสละโสดมากที่สุดด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องการงานนั้นก็ดีไม่แพ้กันเลย คือจะขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้น ดังนั้นจึงถือว่าราศีมังกรเนี้ยเป็นดาวเด่นอีกดวงหนึ่งเลยในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง ทั้งเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องโชคลาภ แต่ว่าคุณผู้ชมมันก็ต้องมีแต่กันบ้าง คนอะไรจะดวงดีไปซะหมดใช่ไหมคะ ชาวมังกรมีเรื่องที่ต้องระวังเหมือนกัน คือในดวงชะตาของคนทั้ง สิบสอง ราศีเนี่ย จุดที่ต้องระวังนะ จุดแรกก็คือช่วงตรุษจีนนี่แหละ หมอช้างเตือนนะว่าชาวราศีมังกรกับกรกฎเนี่ยจะเกิดความรุนแรงขึ้น และช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ตรุษจีนด้วย ซึ่งเป็นช่วงที่มันจะเปลี่ยนปี แล้วก็แถมมีมหาอุดมาประกบ ดังนั้นราศีมังกรกับกรกฎเนี่ยค่ะ สองราศีนี้ต้องระวังกิจกรรมที่มีความเสี่ยง ต้องเว้นต้องพักไว้ก่อนนะคะ อาจจะไปเจาะเลือดนะ เป็นการแก้เคล็ดส่งท้ายปีของตรุษจีนไป ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพทำบุญกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลสงฆ์ในช่วงนั้นเนี่ยก็คือจะดีมากจะเป็นการแก้เคล็ดไปนะคะ และที่กล่าวมานั่นก็คือจุดแรกในช่วงตรุษจีนนะคะ สองราศีที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ ส่วนจุดอันตรายจุดที่สองก็คือ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ เป็นวันที่ดาวพระเกตนะ ดาวพระเกตนี้เป็นครึ่งหนึ่งของราหูนะคะ แต่ว่าเป็นครึ่งส่วนหางนะคะ ได้โคจรกันมาเจอกับราหูพอดี เวลาเราไหว้ราหูเนี่ยเราก็จะเห็นแค่ครึ่งท่อนใช่ไหมคะ ราหูมีครึ่งตัวขาไม่มี และส่วนที่หายไปเนี่ยแหละค่ะก็คือดาวเกตนะ พอมาประกบกันทำให้ราหูเนี่ยส่งผลรุนแรงในช่วงนั้นค่ะ คือ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ให้ระวังภัยราหูนะคะ ได้แก่พวกระเบิดไฟไหม้นะคะ ทั้งนี้นะคะต้องระวังไปตลอดเดือนกุมภาพันธ์เลยนะคะ อันนี้เนี่ยพูดถึงภัยราหูของทุกๆราศีก็ต้องระวังเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าราหูเขาประกอบร่างกันค่ะ โดยเฉพาะหมอช้างพูดว่าเฉพาะปีนี้มังกรปีนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ก็คือให้ระวังเรื่องเหล่านี้ให้ดีนะ เรื่องความรุนแรงของระเบิดนะคะ แล้วก็พิษจากพวกควันไฟต่างๆด้วยนะคะ ส่วนผู้ที่โดนพิษราหูนั่นก็คือชาวมีนกับชาวกันค่ะ หมอช้างบอกว่าสองราศีนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลย เพราะว่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะโดนอุบัติเหตุด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะคำพยากรณ์นะคะคุณผู้ชมมาจากความรู้ทางหลักโหราศาสตร์นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วก็ควรที่จะนำไปปรับใช้เอานะคะ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ด้วยความมีสติแล้วก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทค่ะ